ช่างมันเถอะนะ ถ้าคำพูดหรือการกระทำของใครบางคน ทำให้เรารู้สึกโกรธ รู้สึกผิดหวังเสียใจ เรารู้สึกอย่างนั้นได้นะ แต่อย่าเพิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองไปล่ะ อย่าเพิ่งคิดหรือมองตัวเองในแง่ร้าย เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดกับตัวเองหรอกนะ ความจริงแล้ว การที่ใครบางคนพูด หรือปฏิบัติต่อเราไม่ดี นั่นไม่ได้หมายความว่าเราแย่ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีคุณค่า หรือไม่เป็นที่รัก มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ สิ่งที่ผู้อื่นแสดงออกต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นความคิด คำพูด หรือการกระทำ นั่นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวตนที่เราเป็น ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณค่าที่เรามี กลับกันแล้ว นั่นเพียงแต่สะท้อนตัวตนของเขา สะท้อนคนที่เขาเป็น ซึ่งอาจขับเคลื่อนมาจากนิสัย อารมณ์ ความคิด ความเชื่อ ประสบการณ์ การเลี้ยงดู หรือจากความกลัวของเขาเอง ซึ่งนั่น คือตัวตนที่เขาเป็น แต่ไม่ใช่ตัวตนของเรา ในหลายครั้ง เราอาจหลงลืม และคิดไปว่าเป็นเพราะเราเองที่ไม่ดี เป็นเพราะเราเองที่ไม่มีคุณค่า หรือไม่เป็นที่รัก เขาเลยพูด หรือปฏิบัติต่อเราแบบนั้น แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ ถ้าจะเป็นแบบนั้น ก็เป็นเพียงแค่ในความคิดของเขา หรือความคิดของเราเอง บนโลกใบนี้ ผู้คนต่างคิดและปฏิบัติต่อเราแตกต่างกันไป ซึ่งความต่างเหล่านั้น ก็เป็นเพียงแค่การแสดงออก ที่สะท้อนมาจากคนที่พวกเขาเป็น แต่นั่นไม่ใช่เรา ไม่ได้สะท้อนถึงตัวตนของเรา ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความจริงที่เรามี ที่ผ่านมาเราอาจสั่นคลอนใจ และหวั่นไหวไปตามการแสดงออกของผู้อื่น เราปล่อยให้ตัวตนของเรา คุณค่าของเรา ถูกชี้นำ ถูกกำหนดโดยสิ่งที่ผู้อื่นคิด เราปล่อยให้ความรู้สึกของเรา ขึ้นอยู่กับคำพูด ขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้อื่น และนั่น ไม่เคยจะทำให้เรารู้สึกมั่นคง หรือพอใจในตัวเองได้อย่างแท้จริง ทั้งที่จริงแล้ว มันควรเป็นเราเองที่เป็นคนยืนยัน ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นแบบไหน ควรเป็นเราเองที่จดจำได้ ว่าคุณค่าของเรานั้นเป็นยังไง และก็ควรเป็นเราเองที่เป็นคนเลือก ว่าจะรู้สึกต่อตัวเองและสิ่งต่างๆยังไง มันควรเป็นเราเอง ไม่ใช่ใครอื่น และไม่ควรจะเป็นใครอื่น เพราะงั้นแล้ว แม้การแสดงออกของใครบางคน อาจสั่นคลอนใจหรือทำให้เราเสียความรู้สึกไป นั่นไม่เป็นไร เรารู้สึกแย่ได้ ผิดหวังเสียใจได้นะ แต่อย่าปล่อยให้มัน มาทำให้เราหลงลืมตัวตน หรือคุณค่าของเราเลย ขอให้เราปกป้องคนที่เราเป็นไว้ และยืนหยัดต่อไป ถ้านั่นคือสิ่งที่ใช่สำหรับเรา ขอให้รู้ไว้ ไม่ว่าใครจะพูดหรือปฏิบัติต่อเรายังไง นั่นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวตนที่เราเป็น หรือคุณค่าที่เรามี ในท้ายที่สุด ความจริงของเรา จะยังคงเป็นเหมือนเดิมเสมอ เราดีพอ เรามีคุณค่า เราเป็นที่รัก นั่นคือความจริงที่เป็นเสมอมา และจะเป็นเสมอไป ขอให้มั่นคงในตัวเองไว้นะ